ร่วมสนับสนุนโดย M Alert จากบัวหลวง M Banking
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการคาราวานสำราญใจเที่ยวไปในชุมชน รายการของเราเป็นรายการท่องเที่ยวชุมชนนะครับจะพาท่านผู้ชมไปพบกับแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆที่น่าสนใจและที่สำคัญครับเป็นการกระจายรายได้นะครับไปสู่ชุมชนนั้นๆเพราะแต่ละชุมชนนะครับจะมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไปนั่นคือสิ่งที่เราจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสนั่นเองครับ มีชุมชนแห่งหนึ่งฮะท่านผู้ชมครับอยู่ไม่ไกลกรุงเทพนะครับใกล้ๆนะครับเหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจมากเลยนะครับอยากให้นักท่องเที่ยวนะครับได้มีโอกาสไปสัมผัสกันนะครับไปแบบสบายๆไม่ต้องเร่งรีบนะครับทอดอารมณ์ไปกับสายน้ำแสงแดดสายลมนะฮะนั่งกันแบบชิลๆเบาๆสบายๆนะฮะมีโอกาสได้สัมผัสกับวิถีชีวิตดั้งเดิมนะครับการดำรงชีวิตของชาวชุมชนที่ไม่ได้ปรุงแต่งมากนักนะครับชุมชนที่ผมจะพาไปในวันนี้นั่นก็คือชุมชนเกาะเกิดอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองครับการเดินทางไม่ยากเลยครับท่านผู้ชมครับใช้เส้นทางพิเศษศรีรัตน์นะครับวิ่งตรงไปจนเจอสะพานข้ามแม่น้ำนะฮะเจ้าพระยาอำเภอบางปะอินนะครับหลังจากนั้นก็เลี้ยวซ้ายนะครับยูเทิร์นใต้สะพานนะครับวิ่งไปอีกประมาณ100 เมตรเท่านั้นเองนะฮะก็จะเข้าชุมชนเกาะเกิดแล้วครับตอนนี้นะครับคุณทีนพร้อมแล้วฮะรอเราอยู่ที่นั่นแล้วนะครับตามกันไปเลยครับในช่วงตะลุยทั่วทิศ
อรุณสวัสดิ์และสวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมตื่นเช้าขึ้นมานะครับมารับบรรยากาศดีๆเสียงเงียบๆลมเย็นๆมันเป็นการพักผ่อนที่ดีมากมายเหลือเกินนะครับและดีไปกว่านั้นนะครับตื่นเช้าขึ้นมาแล้วมาเจอขนมไทยพวกนี้นะครับมันช่างเป็นการพักผ่อนที่หามูลค่าไม่ได้เลยจริงๆนะครับ มันสบายเหลือเกินครับคุณผู้ชม
แหมคุณทีนคะเชื่อแล้วล่ะค่ะว่าสบายจริงๆ เอาล่ะ ตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับเกาะเกิดกันสักนิดนึงนะคะ ที่ชุมชนเกาะเกิดแห่งนี้ พื้นที่ทั้งหมดไม่ได้อยู่บนเกาะค่ะ แต่ที่ชื่อเกาะเกิดก็เพราะว่ามีเกาะขนาดใหญ่เกิดขึ้นกลางแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเอง และในสมัยก่อนนะคะ เขาก็จะเน้นการสัญจรทางเรือ ฉะนั้นหน้าบ้านส่วนใหญ่ที่เราเห็นนะคะ ก็จะหันหน้าสู่แม่น้ำส่วนหลังบ้านก็คือถนนในชุมชนนั่นเองค่ะ
ต้องบอกนะครับว่าโฮมสเตย์ที่นี่มีให้เลือกมากมายหลายแบบตามที่คุณนั้นชอบเลยแบบติดแอร์ติดพัดลมเลือกกันชอบแบบไหนก็เดินเข้าไปหาเขาได้เลยนะครับนอกจากนั้นนะครับบริเวณด้านนอกเนี่ยจะเป็นลานกิจกรรมหรือว่าลานอเนกประสงค์ให้คุณผู้ชมเนี่ยมานั่งชิลมาทำธุรกรรมธุรกิจตรงนี้ได้หมดเลย
ใช่แล้วล่ะค่ะคุณทีนนอกจากจะนั่งชิลแล้วนะคะ ที่ตรงนี้ยังมีกิจกรรมให้ทำด้วย นั่นก็คือการตกกุ้งค่ะ เราจะตกเองที่ริมน้ำหรือว่าจะนั่งเรือไปตกกุ้งกับชาวบ้านก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบรอนานๆแล้วก็สามารถซื้อกุ้งสดๆจากชาวบ้านแทนก็ได้ค่ะ ถ้านั่งเล่นเพลินๆสักพักนะคะ ก็จะมีเรือขายอาหารขายเครื่องดื่มผ่านมา ให้เราได้ช้อปปิ้งด้วยล่ะแม่อะไรจะชิลขนาดนี้ว่าไหมคะ กิจกรรมยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เพราะเดี๋ยวคุณทีนจะพาเราไปผ่อนคลายกันต่อกับกิจกรรมเพื่อสุขภาพค่ะ
โอ้ยป้าพูนสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
คุณผู้ชมครับผมนี่คือป้าพูนนะครับผมถือว่าเป็นผู้บริหารนะครับแห่งโฮมสเตย์แห่งนี้และนี่คือเป็นวิสาหกิจชุมชน
ใช่ลูก
สมุนไพร
อายุวัฒนะ
อายุวัฒนะเรื่องราวของสุขภาพล้วนๆเลย
ใช่ลูก
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็มีกิจกรรมมากมายให้นักท่องเที่ยวนั้นได้มาลองทำลองฝึกหรือก็ซื้อกลับบ้านกันไปด้วยอันนี้คืออะไรครับแม่
มาก ใช่ใช่ อันนี้เป็นกายภาพหัวเข่าโดยตรงเลยลูก
ทำยังไงผมดูไม่ออกทำยังไงวิธี
เข่า เหรอ พอคุณทำทำมาเลย
จะผมทำดีกว่าทำยังไงครับ
นั่งนี้ นั่งบนนี้เลย
กลจิตอันนี้
แล้วเข่าวางข้างหนึ่งอีนี้เหยียดตรงนู้นขึ้นวาง
อ๋ออ่ะ
ใช่ลูกแล้วก็มือเท้าแบงหลังสองมือแล้วก็ยกเลยกายภาพ
นะครับ แต่ผมแค่รู้สึกว่าตรงนี้เหมือนตรงบริเวณด้านหลังผมยืดด้วย
นั่นแหละ
เอ้ย
มันจะได้ศอกหน้าท้องไหล่ข้อมือได้หมดเลยขมแมวท้องได้ท้องจะแข็งแรง
ใช่หน้าท้องก็ได้ หน้าท้องตึงอยู่แบบ
ใช่อันนี้ปวดหลังไหล่ติดกระดูกทับเส้นอะไรพวกนี้ไหล่ติดเห็นไหมลูก
ทำยังไงอะครับอันนี้ยังไงครับผม
ตัวนี้ต้องนอนเลย ถ้านอนอย่างเงี้ยได้สัก20 นาทีขั้นแรก10 นาที รับรองว่าปวดหลังจะไม่เป็นเลย
ตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจนะครับว่าที่ผมมานั่งกับไอ้พวกเครื่องพวกนี้จะต้องมีคนมากดให้มานวดให้มาอะไรให้จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย
ไม่ใช่ลูก
ไม่ใช่เหมือนกับเป็นการฝืนสรีระฝืนธรรมชาติของร่างกายเราเป็นการยืดกล้ามเนื้อยืดเส้นเอ็นนะครับผมสนใจอันนี้ครับผมแม่ครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยผมอยากจะซื้อไปเป็นของฝากครับ
ใช่ธรรมชาติเลย ใช่ลูกตัวเนี้ย ได้ได้
อันนี้ในเรื่องของหัวเข่าใช่ไหมครับ
ใช่ลูก
อันนี้ดีที่สุดเลยครับพี่แท่งครับขยับได้สูงต่ำนะครับผมเพราะว่าพี่แท่งนั้นแก่แล้วนะครับผมหัวข้อเข่านั้นไม่ดีน้องเป็นห่วงอันนี้จะเป็นของฝากจากน้องทีนเองนะครับ
ใช่ ใช่ปิดได้ โอ้ยน่าตบมือให้นะเนี่ย
ตบสิครับ
เป็นความหวังดีที่ไม่อยากจะรับไว้เลยนะครับคุณทีนที่จะเอาเครื่องกายภาพบำบัดเข่าเนี่ยมาให้ผมนะครับเข่าผมนี่ยังแข็งแรงอยู่นะครับเห็นไหมครับ <laughs> แต่เดี๋ยวสักครู่นะฮะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวกลับมานะครับมาดูว่าคุณทีนเนี่ยจะพาเราเนี่ยไปทำกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับที่เกาะเกิดครับสักครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดยบัตร Be First Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
กลับเข้าสู่รายการคาราวานสำราญใจเที่ยวไปในชุมชน ตอนนี้นะฮะคุณทีนพร้อมแล้วนะฮะที่พานักท่องเที่ยวนะครับ ไปทำกิจกรรมกันที่ชุมชนเกาะเกิดอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ส่วนจะเป็นอะไรกันนั้นเนี่ยตามคุณทีนไปได้เลยครับ
คุณผู้ชมครับผมและนี่คือยานพาหนะที่เราจะใช้ในการท่องเที่ยวต่อจากนี้ไปนะครับผมเที่ยวกันอีกมากมายใช้จักรยานนี่แหละครับผมมีให้เช่านะครับคันละ50 บาทใช้กันได้ทั้งวันเลยทีเดียวมากันกี่คนก็มีให้เช่ากันอยู่ดีนั่นเองนะครับเอาละครับผมขนมของฝากไปไหว้พระเราจะให้คันนี้ครับผมพาเราไปทุกที่เลยถ้าพร้อมแล้ว ลุยเลยครับ
สำหรับใครที่ชอบปั่นจักรยานนะคะ อันนี้เราขอแนะนำเลยเลยค่ะ เพราะว่าการปั่นจักรยานเที่ยวชมบรรยากาศรอบๆชุมชนทำให้เราเนี่ยได้มีความรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งใช่ไหมล่ะคะ อีกทั้งเรายังจะได้เห็นชีวิตที่เรียบง่าย ใช้วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง อย่างการทำไร่ทำสวน ปลูกผักสวนครัว เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ ใช้ชีวิตแบบพอเพียง อยู่อย่างพอเพียง ใช้ชีวิต slow life จริงๆค่ะ ปั่นมาเหนื่อยๆเราก็พักแวะซื้อขนมอร่อยๆกินระหว่างทางก็ได้นะคะ หรือว่าจะแวะเรียนรู้วิธีการทำขนมไทยสูตรดั้งเดิม อย่างขนมหม้อแกงปิ้งที่บ้านป้าสละ อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าขนมหม้อแกงปิ้งจะเป็นยังไง ตามคุณทีนไปดูเลยค่ะ
อันนี้ทำอะไรครับเนี่ยครับ
ทำขนมหม้อแกงค่ะ
ขนมหม้อแกง
ค่ะ
ทำขนมหม้อแกง ขนมหม้อแกงธรรมดาที่เพชรบุรีบ้านผมก็มีแยะไปหมดเลยอ่ะ
เออจ้าจ้าอันนี้ไม่ธรรมดาค่ะอันนี้เพชรชัยชาวถ่านปิ้งค่ะ
ใช้เตาถ่านปิ้ง
ค่ะ
ไปเป็นยังไงก็ไม่รู้ครับผมลองทำดูครับ
เดี๋ยวลองค่ะเดี๋ยวป้าทำนะป้าใส่ตั้งเลยค่ะเอาจ้า
โอเคครับผม คุณผู้ชมครับนี่คือป้าสละนะครับผมป้าสละ
จ้าจะเอาแล้วเดี๋ยวน้ำใส่ก่อนเอาน้ำหม้อแกงใส่นี่
นี่ครับผม เหมือนเอาไปต้มแต่จริงแล้วมันคือการปิ้ง
เอานี่ไฟ
โอ้
วางข้างบนนี่เห็นไหม
อ๋อผมเข้าใจแล้ว
ค่ะใส่
ง่ายๆมันคือการอบไปแหละแต่มันเป็นการอบแบบโบราณ
เกิดโบราณ
ทำไมแม่ถึงใช้วิธีนี้ทำครับทำไมถึงไม่แบบไปซื้อเตาอบง่ายๆใส่เข้าไปแล้วก็ปิดเตาแล้วก็รอเวลา
ก็ มันไม่อร่อยนะมันไม่อร่อยนะอย่างนี้มันอร่อยกว่ามันหอมกว่ากันเยอะ
มันมีกลิ่นถ่านด้วยใช่ไหมครับแม่
ใช่ค่ะ ใช่
นี่ไงมันตรงนี้ไง
ค่ะ
มันมีกลิ่นถ่านถ้าไม่มีกลิ่นถ่านนะครับก็จะไม่อร่อยใช้เวลาในการปิ้งนานไหมครับแม่
ก็ไม่ได้จับเวลาดูสักทีนะกะว่ามันสุกก็เอาแล้วแหละฉันก็ไม่ได้จับเวลาสักทีมันกี่โมงกี่ยามได้
มันเป็นอารมณ์ล้วนๆครับคุณผู้ชมครับผมมันไม่มีสูตรนะครับว่าจะต้องแบบเข้าไปซุปประมาณ3 นาทีเสร็จไม่ใช่ครับผมมันขึ้นอยู่กับอารมณ์ล้วนๆ
ค่ะ ไม่ใช่เตาอบค่ะ นี่ ขึ้นว่ามันสุกถ้าแรงไปก็จะสุกไม่ดีจะเหลืองก่อนข้างล่างก็จะไม่สุกกลางๆอ่ะ จะต้องให้ใจเย็นๆดูว่าข้างล่างข้างบนมันสุกเสมอกัน ค่ะ3 ครั้ง
ถ้าเกิดผมบอกว่าเลยแม่สลาครับผมต้องการนะครับภายใน5 ชั่วโมงขอ 2,000 ถาดครับแม่
โอ้โหไม่ไหวแล้วค่ะไม่มีถาดให้หรอก
เหรอไม่มีถาดให้ด้วย อยากได้จริงแม่ให้ถาดละ200,000แม่
ไม่พอ ไม่ได้ ไม่เอาไม่พอไม่มีปัญญาหรอก
ไม่มีทำก็คือเอาแค่นี้เอาแบบตามจังหวะของเรา
เอาตามจังหวะที่ว่าพอแรง
แล้วทำไมแม่ถึงไม่ไปซื้อเตาเพิ่มอ่ะ
ไม่เอาแล้วพอมีแรงแค่นี้ค้่ะ
โอ เราแบบว่าง่ายๆพอเพียง
ค่ะค่ะค่ะ
ไม่ต้องไปเยอะ
มาลองเลย
เกิดจากการคันมือนะครับแม่ถามว่าลองไหมเอาลองไหมลองด
ลองไหม เอาเนี่ยเอา
ิ
นั่นแหละได้แล้วได้แล้ว
โอ้โหหน้าร้อนมากคุณผู้ชมครับผม
ร้อนใช่ไหมล่ะก็บอกแล้วกว่าจะเสร็จเนี่ย
หวานมัน balance กันพอดีแล้วก็มีกลิ่นของหอมเจียวโรยเข้าจมูกมาหน่อยด้วยเนี่ยทำกันขนาดเนี้ยเนี่ยถาดใหญ่มโหฬารขนาดเนี้ย80 บาทเท่านั้นเองนะครับต้องรีบมาสั่งด้วยใช่ไหมครับถ้างั้นมันจะรอคิวนาน
ค่ะ โอ้ไม่รอนานแล้วทำสั่งเช่นสั่งวันนี้ก็พรุ่งนี้เอาได้
นั่นละนานแล้ว <laughs> ไม่ใช่สั่งเดี๋ยวนี้จะเอาเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะครับผมอ๋อต้องสั่งข้ามวันสั่งวันนี้ก็พรุ่งนี้เอาได้ครับ
พรุ่งนี้ได้
ได้ขนมอร่อยๆลองท้องไปแล้วนะคะ ต่อไปคุณทีนจะพาปั่นจักรยานไปที่วัดไหว้พระกันต่อเลยที่วัดพญาญาติซึ่งมีหลวงพ่อดำพระพุทธรูปเก่าแก่กว่า 300 ปี ชาวบ้านที่นี่เชื่อกันว่า ใครมีเรื่องทุกข์ใจก็สามารถมาบนบานศาลกล่าว หรือว่าจะมาขอพรหลวงพ่อดำก็มักจะสมหวังด้วยนะคะ เสร็จจากที่วัดแล้วเราจะไปต่อกันอีกหนึ่งกิจกรรมสำหรับใครที่ชอบลงไม้ลงมือ ชอบกิจกรรมลุยๆหน่อย ต้องมาที่นี่เลย เพราะคุณจะได้ช่วยพี่สมเด็จเจ้าของที่นี่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ดำนาซ่อมนา จะมาแบบเดี่ยวหรือมาเป็นกลุ่ม พี่สมเด็จจัดให้ค่ะ
คุณผู้ชมครับผมนี่คือพี่เดชครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยว
ครับ ครับ
ที่สามารถแวะเข้ามาทำกิจกรรมได้
ครับผม
ตรงนี้คือไร่นาสวนผสมของพี่เดช
ครับ
กับพี่ลินภรรยาของพี่
ครับ ครับ
ไร่นาสวนผสม มีอะไรบ้าง
ไร่นาสวนผสมของผมเนี่ยพื้นที่
ครับ
27 ไร่แบ่งทำนา
เลย
23 ไร่ครับนอกนั้นตามขอบคันนาผมมันใหญ่
ครับผม
ผมก็จะปลูกไผ่ตามคันนา
ไผ่
คราวนี้เราปลูกไผ่เป้าหมายการทำเกษตรของผมนี้เพื่อว่าลดต้นทุน ลดต้นทุนก็หมายถึงการลดใช้สารเคมีลงครับ เพราะไผ่นี้ก็ประโยชน์1ป้องกันตลิ่งพัง
อ่าฮะ
ครับ2ขายหน่อ
อ่าฮะ
3ขายกิ่ง
ครับ
4ใช้ลำเดี๋ยวเราก็จะเอาต้นแก่ๆมันเราตัดออกเราก็เอาไปเผาถ่านครับ
ครับ ต้นแค่ต้นเดียวเท่านั้นเอง
ครับ
ทำประโยชน์ได้มากมายมหาศาลเหลือเกิน
มากครับ ครับ และใบมันนี้ก็เนี่ยครับที่เห็นตรงเนี้ยเดี๋ยวเราก็เก็บกวาดไปใส่แปลงผัก
นี่ฮะ ครับผมเป็นปุ๋ยได้อีก
ครับ เป็นปุ๋ยให้ดินสูงขึ้นครับ
โอ้อย่างนี้นี่เอง
ทุกสิ่งทุกอย่างที่กระบวนการในสวนนี้จะต้องกลายเป็นดินอ่ยู่ที่นี่ครับ
นี เพียงแค่นากับไผ่นั่นเองครับนักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาทำกิจกรรมตรงนี้ได้ทำอะไรได้บ้าง
ครับ กิจกรรมที่จะมาบางคนก็เราก็จะให้สอนตอนกิ่งไผ่
อ๋อตอนกิ่งไผ่แล้วยังมีกิจกรรมเหมือนเห็นเขาบอกว่าอะไรเกี่ยวกับนา
ครับ การหว่านข้าวช่วงที่ผ่านมาในฝนมันตกเยอะแบบนี้ครับ
ครับผม
มาคราวนี้ฝนมันตกข้าวก็ ไม่ค่อยจะออกดีมันเจอน้ำ
นากับน้ำไม่ของคู่กันไม่ใช่เหรอพี่
ครับของคู่กันแต่มันเยอะเกินที่เราจะใช้ตัวนั้นน้ำเยอะหอยมันไปกัดต้นข้าว
อ๋อฮะ
ข้าวก็เน่าเสียหาย
นะฮะ
ครับเราก็จำเป็นต้องถอนต้นกล้าที่มัน หนาๆแบบนี้ไปซ่อมพื้นที่ว่างเพื่อว่าไม่ให้เป็นพื้นที่ว่างเปล่าและก็หญ้ามันจะขึ้น
อ๋อ โอ
สอง้เราก็จะได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นถ้าเราทิ้งอย่างนี้มันห่างเกินผลผลิตเราก็จะได้น้อยลง
ก็ต้องบอกว่าถือว่าการมาท่องเที่ยวที่ชุมชนเกาะเกิดแห่งนี้นะครับต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เด็ก วัยรุ่นผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้สูงอายุที่ยังมีกำลังนะครับสามารถมาทำกิจกรรมได้มากมายหลายอย่างเลยจริงๆนะครับผมส่วนตัวผมมาแล้วผมชอบมากนะผมได้เจอตั้งแต่โฮมสเตย์
ครับ ครับ
ไปดูเรื่องของอายุวัฒนะเกี่ยวกับพวกการเจ็บป่วยนู่นนั่นนี่เรื่องของสุขภาพเจอแม่สละทำขนมแล้วก็ไปไหว้พระนะครับผมถ้าเกิดสำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาท่องเที่ยวกันเขาสนใจกันจริงๆเนี่ยพี่เปิดทุกวันเลยหรือเปล่าคือเขาสามารถเดินเข้ามากันได้ทุกวันเลยไหม
ครับก็มาทุกวันผมก็ทำนาทำงานอยู่
แถวๆนี้แหละ
กับครอบครัวอยู่บริเวณบ้านนี่แหละครับ
คือยังไงเดินมาก็เจอ
กับทุ่งนา ก็เจอ
ก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆเอาละครับผมพี่แท่งครับถือว่าวันนี้ตลอดทั้งวันของผมเนี่ยผม
ครับ
happy มากๆแล้วก็คิดว่าคืนนี้คงต้องขออนุญาตนอนพักค้างเป็นโฮมสเตย์ที่นี่ต่อนะครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เดชมากๆเลยกันนะครับผมนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับขอบคุณทีมงานทุกท่านครับ
ครับผม
โอ้โหคุณทีนครับอยากจะไปช่วยเหลือเกินนะครับเดี๋ยวรอเสร็จรายการและจะรีบไปหานะครับแต่ตอนนี้ฮะมีนัดกับคุณเอิร์ธครับเพราะว่าคุณเอิร์ธหาของอร่อยมาให้เราได้ชิมกันนะครับในช่วงสาขาพาชิม
และช่วงนี้กับสาขาพาชิมครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่กับพี่สมบูรณ์ละมูลพักครับผู้จัดการธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนสาขานิคมอุตสาหกรรมบางปะอินมาอยุธยาครับภาพกุ้งแม่น้ำเผานี่ปิ๊งมาเลยครับผมพี่ผู้การจัดไว้รอแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับและยังมีเมนูแนะนำอื่นอีกมากมายครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่ยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผู้การครับ
ร้านเรือนไทยกุ้งเผาอยุธยาครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางครับของคนที่รักการกินครับที่นี่ปัจจุบันมีกี่โต๊ะแล้วครับ
น่าจะถึง50โต๊ะได้
เริ่มต้นจาก
ไม่ถึง10โต๊ะ
คิดว่าอะไรเด็ดทำให้หลายๆคนก็ต้องบอกว่าต้องมาเช็คอินที่นี่ต้องมากินอาหารที่นี่
ผมว่าเราอาจจะได้เปรียบในเรื่องของวัตถุดิบมันใกล้ มันขึ้นมาสามารถปรุงได้เลยมันทำให้สด
แล้ววันนี้ข้างหน้าเรามีอะไรบ้างครับนี่
กุ้งแม่น้ำ
ครับ
แล้วก็จะมีปลาเนื้ออ่อนทอด
ร้านนี้
จะเป็น กุ้งทอดเกลือ
พี่ผู้การบอกว่ามาร้านนี้ต้องกินอะไรนะครับ
ครับ ชูชีปลาเนื้ออ่อนนะครับรสชาติเดิมๆตั้งสมัยผมเป็นเด็กๆอะครับ
ครับผมเทคนิคมันคืออะไรครับ
ที่นี่จะเป็นชูชีสด เพราะฉะนั้นปลาก็ต้องใหม่พอของมันสดในวัตถุดิบมันดีเนี่ยอย่างน้อยๆ 50% เนี่ยแน่นอนมันได้เปรียบอยู่แล้ว
อย่างพี่หนุ่ยบอกจริงๆครับว่าเวลาปลาเนื้ออ่อนถ้าเอามาทำเป็นแบบนี้คือทำแบบสดๆยิ่งต้องท้าทายเนอะเพราะมันจะต้องพิสูจน์ถึงความสดชัดเจนกลิ่นคาวไม่มีเลยแล้วก็ได้พริกแกงด้วยและเนื้อเป็นแบบเนื้อล้วนๆขนาดนี้
ครับ
เด็ดมากจริงๆครับสำหรับคุณผู้ชมรายการมีอะไรพิเศษไหมครับ
เสาร์อาทิตย์นี้นะครับเราแจกเมนูห่อหมกปลาช่อนใบยอฟรีทุกโต๊ะที่บอกว่ามาจากรายการแล้วก็สำหรับลูกค้าที่ใช้บัตรเครดิตของธนาคารกรุงเทพเราก็จะมีส่วนลดให้ 5%
การเดินทางครับจากหน้าศูนย์ศิลปาชีพบางไทรใช้ทางหลวงหมายเลข 3309 วิ่งมาประมาณ 6 กิโลเมตรเลี้ยวซ้ายเข้ามาทางวัดเชิงเลนครับร้านอยู่ริมแม่น้ำครับ
สนับสนุนโดยใหม่สุด Isuzu V-Cross Max 4x4 พลังดีเปลี่ยนโลก
กลับเข้าสู่รายการคาราวานสำราญใจเที่ยวไปในชุมชน และตอนนี้นะฮะตัวแทนนะครับชาวชุมชนเกาะเกิดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่กับเราที่นี่เลยครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับและพี่ๆนะฮะทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการของเรานะครับเช่นเคยนะครับเรามี commentator ของเรานะฮะสองท่านนะครับอาจารย์น้ำนุ่นและคุณตุ้ยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บสวัสดีครับ
Commentator ท่านแรก คุณตุ้ยเกียรติกมลล่าทา ศิลปินนักแสดงและพิธีกรมากความสามารถผู้รักการท่องเที่ยวเป็นชีวิตจิตใจ Commentator ท่านที่ 2 คุณน้ำนุ่นณัฐิตาทรัพย์สินวิวัฒน์อาจารย์ประจำสาขาสื่อสารท่องเที่ยว วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒผู้ประกาศข่าว และพิธีกรรายการท่องเที่ยว
จากประสบการณ์การเที่ยวนะฮะเที่ยวมาเยอะไหมฮะคุณตุ้ย
พอสมควรครับผมแต่โดยเฉพาะอันหนึ่งที่ผมแล้วเห็นแล้วรู้สึกว้าวเลยคือริมแม่น้ำมันน่าจะเป็นจุดที่ให้เราแบบได้พักผ่อนหย่อนใจได้นั่งคิดอะไรทบทวนอะไรอย่างเงี้ยฮะมันน่าจะดี
location สวยอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับนะฮะเป็นเกาะกลางแม่น้ำ
ฮะ
นะครับแล้วก็ มีบ้านมีต้นไม้ที่ยื่นลงไปในแม่น้ำ
ครับ
บรรยากาศร่มรื่นอย่างที่เราได้พูดไปคือที่นี่เนี่ยใครต้องการความสงบ
ครับ
ทอดอารมณ์ไปกับสายน้ำ
ครับ
แสงแดด
ฮะ
สายลม
ฮะ
สองเรา ไปที่นี่เลยนะฮะโรแมนติกสุด
เอาเดี๋ยวไป เป็นหมู่คณะไม่ได้เหรอคะต้องสองเรา
ๆได้ครับเพราะว่าที่นี่มีโฮมสเตย์รองรับ
นะ อ๋อ
นะครับป้าเปียดูแลเรื่องนี้อยู่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะรองรับนักท่องเที่ยวได้ยังไงบ้างครับ
ของเรามีอยู่10หลังค่ะ
10 หลัง
10หลังค่ะได้ประมาณ80คน
แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดนะฮะแต่รวมแล้วเนี่ย80
ใช่ใช่ค่ะ
คน
นิดนึงผมเห็นเรื่องกิจกรรมเรื่องการปั่นจักรยานครับในกรณีของ
ปั่นจักรยาน
นักท่องเที่ยวที่
ค่ะ
ติด
จ้ะ
สันโดษอยากใช้ชีวิตคนเดียว
จ้ะ จ้ะ
backpack
แบบไปเองคนเดียวเราสามารถไปเองได้ไหมฮะ
จ้ะ ได้เลยค่ะก็จะจดชื่อไปว่าให้ไปจุดไหนจุดไหนที่เป็นสมาชิกเราไปไม่ถูกก็จะถามบ้านพระอยู่ไหนบ้านสมเด็จอยู่
อืม
มีแผนที่ไหมฮะ
ไหนจะรู้หมดเลยแล้วมะนาวอยู่ไหน
มีแผนที่ไหมฮะ
มีจะมี
หน้าตาเป็นไงฮะ
เดี๋ยวตรงนี้
โทษนะฮะโทษนะฮะอ๋อโอเคครับ
จ้ะ
เป็นโบชัวนะฮะให้อาจารย์ด้วยหนึ่งใบ
เป็น
ขอบคุณค่ะ
ครับนะครับ
นะฮะ
อ๋อนี่อันนี้เป็นใบโบชัวสำหรับของเกาะเกิดเลยใช่ไหมคะ
จริง
จ้ะ
พอมาดูสื่อแล้วถ้าปรับปรุงสื่อเพิ่มอีกนิดนึงให้สมบูรณ์ให้สวยอะคืออย่างแรกอาจจะเป็นเหมือนองค์รวมขององค์ประกอบศิลป์
ๆใช่ฮะ
ฮะ
ดูนัวไป
การออกแบบอะไรเงี้ยให้อาจจะมีความวัยรุ่นมากขึ้น
ทำไมฮะ
ค่ะ
ทันสมัยมากขึ้นเอาอย่างนี้แผนที่ก่อนเลยไม่ชัด
จ้ะ
เพราะจริงๆสิ่งที่ควรชัดพวกข้อมูลเมื่อกี้นี้พี่ตุ้ยบอก
ใช่
อันดับหนึ่งคือการไปถึงเนี่ยนะ
แผนที่ ต้องชัดแต่ว่าข้อมูลอื่นๆโอเคแล้วนะคะ
พี่นี่ผมเล็งมานานแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วฮะเอามาเดี๋ยวมาดูนะฮะมีอะไรอร่อย
ของกินนะพี่
เอาเลยค่ะ
ฮะ
อันนี้
ขนมหม้อแกงไป
ขนมหม้อแกงครับ
พี่ตุ้ยไปไวมากเลยค่ะ
ตลาด
เป็นขนมแกงโบราณเลยนะครับ
ไอที่เคยกินแบบ
มันเละๆใช่ไหม
ขนมหม้อแกงทั่วไปเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเละๆ
ใช่
แล้วตัวเนื้อถั่วมันไม่แน่นเยอะขนาดนี้
อันนั้นจะเป็นเขาทำเหมือนสังขยา
ครับอันนี้
ไม่
ใส่แป้ง ทีนี้ใส่แป้งเยอะแต่นี่ถั่ว
มันหอมมันกลมกล่อมตรงที่มันจะมีไม่ไหม้อ่ะ
ใช่
มันมีหอมเจียวด้วย
หอมเจียวเนี่ย
เดียว
ผมไม่ได้แกล้ง
ขอโทษแทนพี่ตุ้ย
ผมจะเดินย้ายมาพอดีแล้วพี่ก็จะตักขอโทษ
แกล้ง
หอมเจียวครับหอมเจียว
อร่อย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 
จะบอกว่า
มีความมัน
เหวอเมื่อกี้พี่แท็กเหวอ
เครื่องแน่นมากปกติเรา
ครับ
ใช่
จะเจอแต่กะทิจะเจอแต่ส่วนผสมที่
แป้ง
ไข่พวกนี้
เป็นแป้ง
ไข่ใช่
นี่เรามีไข่น้อย
อันนี้เครื่องแน่นมาก
ดีมาก
มันบรึด
ไม่เยิ้มเกินไป
ใช่
ไม่เยิ้มนะไม่เละ
ไม่เยิ้มแล้วก็ไม่เละ
ฮะ
นอกจากขนมแล้วนะฮะมี ผักพืชผักผลไม้ต่างๆ
ตัวเนี้ยที่ว่าเราไม่ใช้เคมีตัวนี้เป็นสมุนไพรระบายนะ
ครับ ฮะ
แล้วตัวเนี้ยจะมีสาบเสือตะไคร้หอมใบยูคาลิปใบหนาใบสะเดา
น้ำเหรอคะ
น้ำมนต์เนี่ยเหรอฮะ
ใช่เป็นน้ำไม่เป็นสกัดประโยชน์สกัด
เดี๋ยวน้ำสมุนไพรครับพี่
น้ำสมุนไพรไล่แมลง
เย็น ลองเปิดหอมค่ะมันก็จะไม่มี
เอาไปใช้ทำอะไรฮะ
ฉีดแมลงเพี้ยแป้งหรือเป็นยุงเป็นอะไร
แม่ครับผมว่าน่าจะมีการ
ห่อหน่อยห่อนะ
อะไรสักอย่างบ่งบอกว่าเนี่ยมันกินไม่ได้หรืออะไรยังไงเพราะเมื่อกี้พี่ชายผมเกือบจิบแล้ว
ต้องเป็นรูปหัวกะโหลกไขว้
ผมก็มอง ผมมองแล้วผมมองตั้งแต่แรกผมยังกล่าวว่าอ๋อเห็นเป็นน้ำสมุนไพรเดี๋ยวต้องชิมซะหน่อย
เออ อืม
ไม่ขวดหนึ่ง
แล้วผมว่าต้องลองเปลี่ยนแพ็กเกจ
สติกเกอร์ก็ได้เนาะเออทำ packaging ที่มันดูไม่เหมือนขวดน้ำอะ
ใช่
แล้วติดสติกเกอร์ให้มันเป็นไปในทิศทางเดียวกันแต่สีควรต่างนะ
ครับ
อย่าไปสีเดียวกับ packaging ที่ติดขนมเดี๋ยวเราจะเข้าใจผิดคิดว่าทานได้กิจกรรมเยอะมากเลย
นี่คือครบมากครับพี่แท่ง
ฮะ
ครบมากเลย
ที่เหลือก็เป็นเรื่องคงจะเป็นเรื่องการจัดการแล้วล่ะ
การจัดการ
ครับ
แล้วก็ให้โลกเนี้ยหรือว่าประเทศเราทั้งประเทศเนี่ย
นะ
รู้ว่ามีที่ท่องเที่ยวที่นี่
ที่นี่อยู่
นี่แหละ
ใช่
มีช่องทางในการติดต่อหรือยัง
มีค่ะมีหมดเลยมีเบอร์ของเลขากลุ่มรับงานแล้วก็เราเชื่อมโยงกันด้วยไม่ใช่ว่าทำแค่ก่อเกิด
ไปฮะมีอะไรนะฮะน่าสนใจนะครับนะฮะให้เราได้ มีความสุขสนุกไปกับชีวิตวิถี
ค่ะถูกต้องค่ะ
นะครับของชาวเกาะเกิดอยุธยานะครับไปกันดูไปลองฮะรับรองประทับใจแน่นอนใช่ไหม
ค่ะ แน่นอนรับประกัน
กดไลค์หน่อย
การันตี
เย้ ทางรายการและธนาคารกรุงเทพนะครับขอมอบแผ่นป้ายเป็นการแสดงความชื่นชมและกำลังใจนะครับให้กับชาวชุมชนเกาะเกิดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความยอดนิยมและก็ยั่งยืนต่อไปครับ และขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับ commentator ของเราทั้งสองท่านนะครับคุณตุ้ยและอาจารย์น้ำนุ่นครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยังไม่หมดแค่นี้ฮะท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปเที่ยวกันต่อครับในช่วง ชุมชนกับคนดัง
พี่ปุ๊ชอบหาดทรายชอบฟังเสียงคลื่นชอบดูพระอาทิตย์ตกรับขุนเขานะคะเพราะฉะนั้นกระบี่เนี่ยเป็นเรียกว่าชายทะเลในฝันของพี่ปุ๊ ที่ปุ๊ชอบก็คือการไปพายเรือคายักในอ่าวท่าเล ซึ่ง มันเห็นธรรมชาติสวยงามเห็นป่าโกงกางเห็นระบบนิเวศที่ยังมีลิงแสมมีค้างคาวมีอะไรนะฮะเป็นลากูนที่พายเรือเข้าไปแล้วจะหลงไหลในความสวยงามธรรมชาติมากๆเลยนะฮะและอีกอันหนึ่งก็คือที่ผู้ชอบคือเกาะห้อง เกาะห้องนี่ก็ไม่ไกลมากนะคะนั่งเรือไปจากอ่าวนางก็แป๊บเดียวนะคะแล้วก็เกาะห้องนี่มันคือเป็นเหมือนห้องอะค่ะแล้วก็มันจะมีพายเรือเข้าไปเวลาน้ำขึ้นเราสามารถเอาเรือเข้าไปชมอย่างภูเขาหินปูนอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นปลาสวยงามปลาเล็กๆลงไปว่ายเราก็ลงไปดำน้ำไปสัมผัสปลาปะการังอะไรอย่างเงี้ยสวยงามมากๆจริงก็อยากให้ทุกคนมีโอกาสได้ไปเที่ยวไปเห็นความสวยงามงดงามของธรรมชาติหาดชายทะเลของเราที่จังหวัดกระบี่กันนะคะ
รายการคาราวานสำราญใจมีกิจกรรมให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันเช่นเคยค่ะคำถามมีอยู่ว่าชุมชนเกาะเกิดตั้งอยู่ที่จังหวัดใด ระหว่าง 1 จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หรือ 2 จังหวัดสุโขทัยสำหรับท่านผู้ชม 4 ท่านแรกที่โทรเข้ามาที่เบอร์ 06 5897 0693 ตอบถูกรับไปเลยค่ะ ตุ๊กตากระต่ายจูดหล่อจากธนาคารกรุงเทพ
เอาละขอรับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ตลาดย้อนยุคบ้านระจันครับ ไปเดินทัวร์ตลาด ไปดูซิว่าจะมีขนมอะไรอร่อยอร่อย อร่อยมากมายเก็บก่อน กินหมดนี่เกรงว่ากลับถึงพระนครเมียจะจำหน้าข้าไม่ได้
แค่เธอและฉัน จับมือเคียงกัน เส้นทางความฝันมันก็คงอยู่ไม่ไกล ฟ้ากว้าง กี่หนทางไกลเท่าไร โลกใบนี้รอให้เราไปพบเจอ